ลิเวอร์พูลมองข้ามสเต็ปวางแผนโจมตีตลาดซัมเมอร์สองตำแหน่งยืนพื้น บากาโยโก้เปิดช่องจับตาซิมมอนส์สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมกับผมโคตรแอ็คนะครับ สวัสดีครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ข่าวสารทีมลิเวอร์พูลนะฮะเรื่องตลาดซื้อขายนะ มกราคมอาจจะไม่มีการเดินดีลแต่ว่าซัมเมอร์มีการวางแผนล่วงหน้าที่จะโจมตีตลาดไปแล้ว มาจากนักข่าวสายหงส์ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยในวันนี้ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับ รวมไปถึงข่าวอื่นๆด้วย เดี๋ยวอัปเดตกัน ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยนะครับ นี่ฮะ ก็ขอบคุณทาง Premium Craft Pizza นะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อย มีให้เลือกหลากหลายหน้า กรุงเทพมีหลายสาขาต่างจังหวัดมี สาม สาขาโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า การันตีความอร่อย แล้วก็กับโปรโมชั่นที่ คุ้มค่านะครับ มีโปรโมชั่น Yummy Combo Set นะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เช่นเดียวกับเซตนี้ครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ใหญ่ขึ้นมาก็กินได้สัก สอง คนขึ้นไปนะฮะ Perfect Combo Set แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ได้เครื่องเคียงเป็นออสปาเกตตี้ได้ทุกหน้าเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ให้เลือกนะครับ ระหว่าง Mix Sausage Shrimp and Sauce แล้วก็ Crumbly French Fries นะครับ ฝากคุณด้วยนะจ๊ะ มาเริ่มต้นกันก่อน คือย้ำอีกทีหนึ่งค่ำคืนนี้มีไม่ใช่ค่ำคืนใช้คำว่าเย็นดีกว่าหกโมงเย็นบ้านเรา มีจับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์ มันเหมือนมีการจับสลากที่แบ่งเป็นสองทีน็อกเอาท์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจับอีกทีนึงน็อกเอาท์เตะกันเสร็จด้วยนะเตะกันเสร็จแล้วแล้วค่อยมาจับรอบสิบหกอีกทีดังนั้นค่ำคืนนี้ เอาเป็นว่าถ้าใครจะดูจับสลาก เราจะได้เห็นคร่าวๆว่า น็อกเอาท์อ่ะมันจะเป็นใครชนใครก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปดูพอเขาน็อกเอาท์กันเองแล้วสองนัดใครจะผ่านเข้ามาแล้วเดี๋ยวจับสลากอีกทีหนึ่งใครอยู่ล่างอยู่บน แต่คู่ต่อสู้มันก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับว่า คู่ต่อสู้ของลิเวอร์พูลอ่ะ มันไม่เปเอสเช ก็เบนฟิก้าก็แบสก็โมนาโกแค่แค่นี้แน่นอนสี่ทีมนี้แน่นอน นะครับก็เดี๋ยวจับตาดูในเย็นนี้ ส่วนคู่ต่อสู้ที่เรากำลังจะเจอใน วันพฤหัสบดีหน้า พฤหัสบดีหน้าเนี่ยเป็นเกมคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะนัดแรกเราแพ้มาลูกหนึ่งนัดที่สองก็กลับมาเล่นในแอนฟิลด์เรายังมีลุ้นครับแต่ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยอย่างสเปอร์เนี่ยโอ้โหตัวเจ็บเพียบเลยแล้วล่าสุดเกมเมื่อคืนนี้ในยูโรป้านะฮะชนะได้นะฮะแล้วก็การันตีเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันจบแล้ว แต่ว่าเสียหนึ่งคนครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจ็บหนักแค่ไหนนะก็คือนี่เลย ดากูซินกองหลังนี่แทบจะไม่ให้เหลือใช้แล้วนะครับ โอ้โหมันเป็นอะไรที่ ต้องว่ากันตามตรง เจ็บจน เจ็บจนสงสารนะครับสเปอร์อ่ะเพื่อนๆดูนะฮะ ตอนนี้สเปอร์น่าจะเป็นทีมที่ตัวเจ็บเยอะที่สุดพอๆกับบอร์นมัธเลยนี่ไอทีมที่เราจะเจอด้วยเนี่ยบอร์นมัธก็เจ็บเยอะพอๆเก้าตัวเลยนะ เออแต่บอร์นมัธมันยังฟอร์มดีไงแต่สเปอร์เนี่ยมันเจ็บเก้าเหมือนกันแล้วเมื่อคืนนี้ไม่รู้รวมดากูซินหรือยังเนี่ยยังไม่รวมดากูซินถ้ารวมดากูซินเป็นสิบ โอ้โหตัวเจ็บเป็นห่างว่าวเลยฮะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่ามันจะมีใครหายทัน เจอลิเวอร์พูลไหมนะฮะ อืมอ่าแต่ว่านี่อันนี้ให้ดูโปรแกรมนะ โปรแกรมมันก็จะเป็นอย่างนี้ สุดสัปดาห์นี้ก่อนนะครับ เจอบอร์นมัธวันพฤหัสเจอสเปอร์นะเสาร์บอร์นมัธพฤหัสสเปอร์ แล้วก็อาทิตย์ครับ อาทิตย์ที่ เก้า นู่น เจอกับทางพลีมัธอาร์กายนี่เป็นเกม FA ครับเห็นไหมจะมีหลายรายการเตะต่อเนื่องเลยนะฮะช่วงนี้ก็ดูกันตาแฉะๆ เรื่องราวของอาร์เนอร์ชล็อตนะครับ ที่พูดถึงแผนการเสริมทัพอ่ะผมต้องเกริ่นก่อนว่าอาร์เนอร์ชล็อตสัมภาษณ์กับสื่อไว้ก่อนแล้วนะฮะตั้งแต่ประมาณวันอังคารวันพุธเนี่ยสัมภาษณ์กับสื่อไว้ก่อนแล้วอาร์เนอร์บอกแบบนี้ครับอาร์เนอร์บอกว่าผู้คนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นว่าเราทำอะไรในตลาดซื้อขายที่ผ่านมาเยอะเท่าไหร่ นั่นเพราะเรา happy ในขุมกำลังที่เรามี แต่ใน background in the background นะครับในในเบื้องหลังเนี่ยเราทำงานตรงนี้กันอยู่ เราวางแผนเสริมทัพล่วงหน้าในซัมเมอร์เอาไว้แล้ว เป็นการวางล่วงหน้าเลยครับ เพราะเรารู้ดีว่าในอีกหลายปีข้างหน้านี้ มันจะมีรายการให้ลุ้นความสำเร็จเล่นเตะเพียบเลย เราก็ต้องมีทีมที่เพียงพอแก่การลุ้นความสำเร็จเหล่านั้นอ่าซึ่งคำพูดของอาร์เนอร์มันก็ชัดเจนมันชัดเจนในตัวที่ในตัวของบทสัมภาษณ์แล้วล่ะว่า มกราเนี้ยดูทรงแล้วจะไม่ซื้อใครก็เป็นอย่างที่ข่าวออกมาก่อนอันนี้ด้วยนะแล้วก็สิ่งที่อาร์เนอร์พูดมันก็บ่งบอกชัดเจนว่าเป็นการวางแผน step ล่วงหน้าแล้วในช่วงซัมเมอร์อืมทีนี้ครับ ข้อมูลเพิ่มเติมครับในวันนี้มันมีมาจากนี่ฮะเป็นคอลัมน์ M Plus นะครับใน Daily Mail ของทางนักข่าวลูอิสสตีลนะฮะเป็นสายข่าวหงส์แดงนะครับผมคนนี้ผมให้ tier สองนะครับก็ฟังได้ครับ เขาบอกนะครับว่านี่ถ้าดูตามข้างบนหัวเลยนะ ลิเวอร์พูล transfer briefing แบบว่าอ่าสรุปย่อตลาดซื้อขายลิเวอร์พูลมกราไม่น่ามีเกิดขึ้นเขาก็บอกแบบนี้ เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องปัญหาเลยลิเวอร์พูลมันมีเงินสำรองในเบื้องหลังอยู่แล้ว แต่แค่ว่าอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ความจำเป็นในการใช้เราพูดกันแบบนี้นะครับอ่าแล้วเขาบอกแบบนี้ก่อนสิ่งสำคัญเลยคือตอนนี้เขาบอกว่ามันมีการประชุมกันครับนี่ฮะ recruitment อ่า recruit อ่า recruitment meeting นะก็คือทีมงานซื้อขายเนี่ยมีการประชุมกันหลายครั้งที่ A X A Training Center เกี่ยวกับนะ with a view นะเกี่ยวกับมุมมอง to attacking กับการโจมตี the summer transfer window ก็คือตลาดในช่วง summer นี้เห็นไหมอ่าดังนั้นพาดหัววันนี้ที่ผมว่าโจมตีตลาดผมไม่ได้ผมไม่ได้พาดมั่วๆนะครับ สื่อเขาเขียนแบบนี้จริงๆ ผมก็เลยเอาเอาเอาจุดนี้มาพาดหัวด้วยเห็นไหมเตรียมจู่โจมในตลาดครับ มีการพูดคุยกันหลังบ้านอยู่ตลอดว่าซัมเมอร์นี้มันมีจุดไหนมันต้องเพิ่มเติม มีอันไหนที่ยังไม่ดีพอแต่ไปเดี๋ยวไปเติมซัมเมอร์เพราะตอนเนี้ยมกรามันทำอะไรมากไม่ได้ อารมณ์แบบนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยที่ผมพูดมาสักครู่นี้ย้อนกลับมานิดนึงเรื่องเงิน money is no object เรื่องเงินไม่ใช่อุปสรรคไม่ใช่ปัญหาครับ นะแม้ว่าเราทุกคนจะรู้สึกว่าโอ้ยก็ปัญหาก็คือเรื่องเงินแหละงก อืมมันก็มองได้สองแบบจริงมันก็มองว่างกได้หรือมันก็มองว่ามันถึงจำเป็นอ่ะถึงจะซื้อผมถ้าถามผมนะ บางบางครั้งมันก็เหมือนงกถ้าถามผมนะ เอฟ เอส จี อ่ะ แต่บางครั้งเราก็เข้าใจว่า มันจำเป็นมันก็ยอมจ่ายนะเวลาจำเป็นจริงๆที่มันต้องจ่ายแล้วมันก็จ่ายแต่แค่ว่า พอมันพ้นความจำเป็น มันก็จะไม่ทำอะไรมันจะแบบนิ่งๆงกๆแบบอื่นๆเงินๆอย่างเงี้ยอย่างที่เราเราก็เซ็งๆกันอยู่แต่ว่าอาแต่ซัมเมอร์เนี้ยอย่างที่บอกมันเลี่ยงไม่ได้ และเขาก็บอกว่าสองตำแหน่งนะฮะที่อาจจะยืนพื้นว่าเล็งในช่วงซัมเมอร์นี้คือหนึ่งเลยเขาบอกว่าการที่เราพลาดมาตินซูเบเมดี้เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วอ่ะมันบ่งบอกว่าเราอ่ะจริงๆต้องการกองกลางเพิ่มอีกตัวหนึ่งแม้ว่าตอนนี้ไรอันกราเฟนแบกจะทำได้ดีก็ตามนะกับการเอาเขามาเล่นเบอร์หกตอนนี้ทำได้ดีโคตรๆเลยแต่มันก็ต้องมีคนมาช่วยหน่อยอ่ะ extra body in midfield department หน่อยอ่ะมันต้องการมิดเหมือนกับเราต้องการมิดฟิลด์เพิ่มอีกคนนึงโดยเฉพาะตำแหน่งเบอร์หกอ่ะเอามาช่วย กราเฟนแบกหน่อยขอคุณภาพดีหน่อยก็เป็นไปได้ว่าซัมเมอร์นี้อาจจะยังมองหาอยู่ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งแบ็กซ้ายซึ่งเราพูดกันมาตลอดนักข่าวสายหงหรือนักข่าวสายกลางอะไรก็ตามก็เริ่มพูดแล้วแหละว่าแบ็กซ้ายเป็นตำแหน่งที่โรเบอร์สันเริ่มโรยลาอายุสามสิบ ซิมิการ์ดโอเคฟอร์มก็พอได้นะก็สลับสลับกับล็อบโบได้แต่ซิมิการ์ดก็ยี่สิบแปดแล้วเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้ดีพอที่จะถึงขั้นว่ายึดตัวจริงหรือว่าฝากความหวังได้ตลอดเวลาขนาดนั้นนึกภาพออกใช่ไหม มันก็อาจจะต้องมองหาแบ็กซ้ายด้วยนี่คือสองตำแหน่งที่ยืนพื้นว่าต้องเริ่มทำการบ้านรอไว้เลยว่าซัมเมอร์เล็งใครล็อกเป้าใครใครเหมาะสมใครยังไงไปบ้าง นอกจากสองตำแหน่งนี้มันก็มีตำแหน่งอื่นที่คุณต้องรอดูความไม่แน่นอนอีกนะเอ้าเราพูดกันตรงๆเลย ใครบ้าง อ่ะเทนอาโน ฟันไดซาร่าอ่ะโอเคเราไม่รู้ว่าจะต่อสัญญาใครได้ไหมอ่ะแต่เทนเนี่ยดูอีทรงนี้แล้วเทนน่าจะต่อสัญญายากสุดเลยสมมติเทนไม่ต่อสัญญามันก็ต้องหาแบ็คขวาตัวแทนเทนเข้ามาถ้าซาร่าไม่ต่อสัญญาก็ต้องหาปีกขวาแทนซาร่าเข้ามา ถ้ากองหน้า ไม่เซ็น เอ่อถ้าสมมติกองหน้าไอ้เช่น นูนเยสอาจจะย้ายมีซาอุมาสนใจมันก็ต้องมีตัวแทนนูนเยส มันอารมณ์แบบนี้ครับให้เรามองภาพว่าซัมเมอร์ มันเป็นงานที่ เอฟ เอส จี มันเลี่ยงไม่ได้แล้ว ซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แต่ซัมเมอร์ที่แล้วอ่ะมันไม่ได้มีใครย้ายออกเลยไงมันก็เลยไม่ได้มีใครย้ายเข้า อ่าแล้วบวกกับอาร์เนอร์ก็ยังอยากทำงานกับนักเตะที่มีอยู่ก่อนก็เลยซื้อแค่เคียซ่าคนเดียวถูกไหม อันนั้นคือภาพเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแต่ภาพซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เนี่ยมันเป็นภาพที่มองในอีกมุมหนึ่งออกไปแล้วถ้าเพื่อนๆมองให้แตกเพื่อนๆจะรู้เลยว่า มันมีการขยับแน่ มันจะดีไม่ดีไม่รู้แต่มันต้องมีขยับมันเลี่ยงไม่ได้เว้ยไอ้อย่างนี้แหละไอ้ที่ผมพูดตอนต้นว่า มันจำเป็นต้องทำมันก็ต้องจ่ายนึกภาพออกใช่ไหมอ่าฟันไดอ่ะสมมติต่อสัญญาฟันไดไม่ได้มันก็ต้องมีเซนเตอร์เข้ามาเพิ่มอย่างน้อยหนึ่งคน มันก็คือ make sense แหละครับ ใช่ไหมอ่ะเพื่อนๆก็ลองแสดงความเห็นเข้ามาครับว่า คิดว่าซัมเมอร์จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ลองแสดงความเห็นกันเข้ามาได้ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับ ใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ เอส พี ซี Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน กันเชื้อรา กันแบคทีเรีย กันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับ ฝากพื้น Smart Mat เอาไว้ด้วยนะ เรื่องราวของโยฮันบากาโยโก้นะฮะ เราเพิ่งโดนมัน <laughs> ล็อกหลบหลังหักแล้วก็ยิงมาเมื่อเกมแชมเปี้ยนลีกที่เพิ่งจบไปเลยเนาะ นะครับ ล่าสุดหลังเกมครับ มีบทสัมภาษณ์ของบากาโยโก้มาฝากกัน นักข่าวก็แม่งก็ถามตรงๆนะ บากาโยโก้ คุณคิดว่าคุณน่ะดีพอไหมในในอนาคตที่ถึงในซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยที่จะไปเล่นในทีมใหญ่อย่างเช่นลิเวอร์พูลอะไรแบบเนี้ย อ่าไอไอหนูนี่มันก็มั่นใจในตัวเองเหมือนกันอายุยี่สิบเอ็ดนะบอกว่าผมคิดว่าผมเนี่ยดีพอที่จะเล่นให้กับลิเวอร์พูลได้นะ อ่าสำหรับทีนี้อ่าตัดเรื่องที่ว่าดีพอไม่ดีพอไปละ ทีนี้พูดถึงแมตช์ที่เกิดขึ้นที่เจอกับเราเขาบอกว่าสำหรับแมตช์นี้เนี่ยเรา happy ที่เราชนะทีมใหญ่อย่างพวกเขาได้ แต่พวกเขาลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้จัดชุดแกร่งที่สุดลงเล่น มัน is a shame อ่ะเขาใช้คำว่า shame อ่ะ shame ผมก็ไม่รู้จะแปลเป็นไทยว่ายังไงได้บ้างอ่ะถ้าแปลตรงตัวมันแปลพวก น่าอายน่าละอายอะไรพวกนี้ได้นะ น่าละอายที่พวกเขาไม่ส่งชุดแข่งลงแต่ผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่ามันสามารถแปลให้ soft กว่านี้ได้ไหมเช่นเป็นแบบว่าน่าเสียดายที่พวกเขาไม่ส่ง ลงได้ไหมแต่ว่าคำว่าน่าเสียดายมันก็เป็นคำอื่นไม่ใช่หรอไอ้คำว่า is shame เนี่ย shame เนี่ยมันก็เป็นน่าละอายเนี่ยเออทำไมพูดคำนี้ผมก็ไม่เข้าใจเขาบอกน่าละอายที่พวกเขาส่งชุดแข่งลงเล่น ไม่ไม่ไม่ส่งชุดแข่งที่สุดลงเล่นตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับ พี เอส วี ก็ถือว่าใช่ที่สุดแล้วผมรับรู้ถึงความไว้วางใจจากสโมสรไม่ว่าผมจะทำได้ดีหรือไม่ดีก็ตามก็ยังมีความไว้วางใจเชื่อ เชื่อเนื้อเชื่ออ่าไว้เนื้อเชื่อใจอยู่เสมอ ผมจะไม่ย้ายไปซาอุดิอาระเบียในช่วงนี้ผมจะไม่ทำมันนะคือหมายถึงว่าถ้าจะมีการย้ายขึ้นในซัมเมอร์เลยก็ตามยังไม่เลือกไปซาอุ แต่ส่วนคนที่ย้ายไปผมก็ให้ความเคารพพวกเขาพวกเขามีเหตุผลของตัวเอง นะครับ ก็ นี่คือโยฮันบากาโยโก้ครับซึ่ง เอ่อ ถ้าเรามาดูเนี่ยตำแหน่งของเขาคือตำแหน่งซาร่าเลยนะปีกขวาเลยแบบตำแหน่งถนัดเล่นได้ข้างเดียวแล้วปีกขวาเหมือนซาร่าเป๊ะเลยถนัดเท้าซ้ายก็เหมือนซาร่าอีกแต่ฝีเท้าเท่าไหมบอกไม่ได้ เป็นเบลเยียมครับเล่นให้กับทีมชาติเบลเยียมตอนนี้ฮะ ก็รอดูอายุยี่สิบเอ็ดนะเพราะถือว่าอยู่ใน แล้วก็ค่าตัวอยู่ที่สามสิบสี่ล้านตามที่เราเคยเป็นข่าวนะก็ถือว่าอยู่ในโปรไฟล์ที่ ลิเวอร์พูลจับตาดูอยู่แน่นอนแต่อย่างที่ผมบอกมันไม่ได้มีตัวเดียว เอาเป็นว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายแล้วกัน อ่าในเป้าหมายที่เป็นปีกขวามันมีตัวอื่นที่เรามองอีกเช่นเอ็มบูโมเช่นอะไรเงี้ยมันมีอีกหลายตัวนะครับ อ่ะแล้วก็ปีนี้ฟอร์มผมว่าก็ ยิงหกจ่ายหนึ่งในลีกยิงสองจ่ายหนึ่งในแชมเปี้ยนลีกมันไม่ได้แย่แต่ผมว่าตัวเลขตรงเนี้ย ยังสู้กักโปตอนอยู่ พี เอส วี ไม่ได้เลย ตอนกักโปอยู่ พี เอส วี ยังยิงยิงเยอะกว่านี้อีกนะ อืม นะครับคนต่อมาชาบีซิมมอนอ่ะ มาดูชาบีซิมมอนกันหน่อยฮะนี่ ชาบีซิมมอน ต่อสัญญาไปแล้วครับกับทางเอ้ยไม่ใช่ต่อสัญญาใช้คำว่า มันใช้คำว่าเซ็นขาดอะถ้าผมจำไม่ผิดนะคือตอนก่อนนั้นเป็นยืมตัวมาทีเนี้ยไลซิกใช้ option เซ็นขาดไปแล้ว ทีนี้ออฟซิกอ่าไลซิกเนี่ยก็คือเปิดโอกาสนะในซัมเมอร์ถ้าใครอยากซื้อซิมมอนชาบีซิมมอนเนี่ย ในวัยยี่สิบเอ็ดปีเหมือนกันเป็นฮอลแลนด์นะครับคนนี้ ตั้งราคาไว้ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโร เจ็ดสิบถ้าเอาตัวเป็นตัวต่ำกว่านะเจ็ดสิบล้านยูโรอ่ะมันก็จะเป็นราคาเท่ากับที่เราซื้อโซโบมาเราซื้อโซโบมาเจ็ดสิบล้านยูโรหรือว่าหกสิบล้านปอนด์ นี่แหละ เขาบอกว่ามีแมนยูไนเต็ดมีลิเวอร์พูลมีแมนซิตี้ที่ observe นะครับเล็งอยู่ observe his situation ก็คือเหมือนเล็งๆจับตาสถานการณ์อยู่นั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ รายงานชิ้นนี้มาจากคริสเตียนฟอร์ซึ่งช่วงหลังสำหรับผมคริสเตียนฟอร์แม่งเสียเครดิตไปพอสมควรเลยแบบว่ารายงานวืดมาหลายอันแต่เอาเป็นว่า ชื่อของคริสเตียนฟอร์เนี่ยสำหรับผมนะ อืมอ่ะผมลด tier ขอลดไปสัก tier สามฟังหูไว้หูเลยแหละ นะแต่ซิมมอนอ่ะมันก็มีข่าวกับเราบ่อยผมว่าเราก็อาจจะจับตาดูมันจริงๆแต่มันเป็น playmaker ตัวเนี้ยตำแหน่งจะอีกเป็นอีกแบบตำแหน่งถนัดคือ playmaker ตำแหน่งรองสามารถเล่นปีกได้ทั้งสองฝั่งถนัดเท้าขวา อืมเป็นฮอลแลนด์นะตัวนี้ นะครับ ผลงานสี่ประตูสามแอสซิสต์ในลีก แล้วก็ในแชมเปี้ยนลีกยังไม่ยิงยังไม่จ่ายโอ้นี่ผมว่าผลงานกับเจ็ดสิบล้านแม่งแพงไป แม่งแพงไปจริงนะฮะ ผมว่าไอ้พวกนี้ก็คือยังจับตาดูอยู่แต่แค่ผมว่าสุดท้ายลิเวอร์พูลเราไม่เหนียวไกล คนที่เราจะเหนียวไกลแม่งต้องใช่ด้วยแต่ผมว่าอันนี้อาจจะยังไม่ใช่ในมุมมองผมนะ ส่วนจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับมีข่าวว่า ใกล้จะย้ายไปโมนาโกโรมาโน่หรือว่านักข่าวคนดังหลายคนก็บอกเหมือนกันว่า ใกล้ที่จะย้ายไปไปอยู่กับโมนาโกแต่ว่ามันก็มีสื่อฮอลแลนด์บางเจ้าบอกว่าโมนาโกพยายามบล็อกเอาไว้ยังไม่อยากให้เฮนโดไป แต่เฮนโดแสดงว่าใจอ่ะคงไปคุยกับไอ้นี่แล้วซึ่งโรมาโนโรมาโน่ก็บอกล่าสุดนะครับว่าเฮนโด ready ready for next step กับทางโมนาโกแล้วอ่ะ กำลังจะขยับสู่ step ต่อไปแล้วเดี๋ยวรอดูว่าดีลมันจะลุล่วงได้ไหมทีเนี้ย ประเด็นมันคืออะไรถ้าเกิด เฮนเดอร์สันเนี่ยจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะอดีตกัปตันของเราเนี่ยย้ายไปอยู่กับโมนาโกแล้วถ้าสมมุติโมนาโกมันผ่านน็อกเอาท์มาอ่าผ่านเพลย์ออฟมาได้และสมมติมาจับฉลากเจอกับเรา เฮนโดจะได้กลับแอนฟิลด์นะฮะ อืมหลายๆคนก็ลุ้นแบบนั้น ก็รอดูว่ามันจะมีอะไรคลาสสิกคลาสสิกแบบนั้นเกิดขึ้นไหม มิโตมะครับ นะนักเตะที่เป็นข่าวกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีกแต่ไม่เคยมีใครยื่นซื้อจริงจัง ล่าสุดเมื่อวะเมื่อเมื่อคืนที่ผ่านมาอัลนาเซอร์ทีมในซาอุดิอาระเบียครับ ยื่น หกสิบห้า ล้านยูโร หกสิบห้า ล้านยูโรก็ประมาณ ห้าสิบ กว่าล้านปอนด์ แต่ว่าทางไบรตันปฏิเสธข้อเสนอไปแล้ว รอดูว่าทางนู้นจะยื่นมาเพิ่มไหม เหมือนช่วงหลังทางซาอุเริ่มเปลี่ยน กลยุทธ์ คือเมื่อก่อนอะเซ็นแต่พวกตัว อายุเยอะๆแล้วปลายอาชีพแล้วสังเกตนะ แต่ตอนนี้กำลังเริ่มพยายามขยับอายุนักเตะให้น้อยลง ซื้อนักเตะในวัย prime หรือว่าในวัยที่แปลเป็นไทยก็คือในวัย peak มากขึ้น ซึ่ง ไม่แปลกเลยที่มีข่าวอ่ะสนใจโมไม่แปลกอยู่แล้ว แต่ไม่แปลกเลยที่มีข่าวว่าสนใจนูนเยสในช่วงซัมเมอร์ จริงๆ อยากได้มกราด้วยแต่ลิเวอร์พูลไม่ขาย เออซัมเมอร์ให้จับตาดูเหมือนกันว่า เพราะว่าโรมาโน่ก็พูดเลยว่า ทางทั้งโททั้งโรมาโน่แล้วก็ออนสตีนเลยนะ พูดเลยว่าทางซาอุสนใจนูนเยสจริงๆ อันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูนะว่าทางนู้นเขาเริ่มมองนักเตะที่อายุน้อย แล้วอยู่ในวัย peak แล้วไม่ใช่ไปมองแต่อายุเยอะๆ แก่ๆหงำเหงือกมาเล่นในลีกไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะครับ ซัมเมอร์นี้น่าจะมีอะไรที่มันวุ่นวายพอสมควรสำหรับซาอุนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆ แล้วก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะ คือใครที่สนใจลูกกอล์ฟมือสองนะครับ คุณภาพมีหลากหลายเกรดนะครับ ราคา ราคาเขาเรียกว่าอะไรนะ ย่อมเยานะสำหรับคนที่อยากได้มือสองไปตีแบบว่าไม่เสียดายลูกไง ไปเลยครับ ไปที่เพจแพงพักแพงค่าพักขนันตามที่เห็นในภาพนี้นะครับ นี่ search ตามนี้หรือเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ ไปซื้อได้เลยนะครับนะ โอเค ขอบคุณนะครับ อ่ะ กดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคแดกได้ หรือ donate Super Chat Super Sticker อย่าลืม Subscribe ให้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ